ท้องทะเลสีครามช้ำด้วยเลือด ทะเลเดือดคละคลุ้ง หากว่า ขาว เสียงคมดาบกระทบกันลั่นเกลียวกราว พุ่งหมักมาเคล้าด้วยเลือดเดือด แผ่นดิน พวกข้าศึกนั้นมีมากมานับหมื่น ปลัดชูสู่ฝ่าฝืนฟันแด ดิน มองเห็นเพื่อนต่างล้มตาย วายชีวิน บางสูญสิ้นถูกกดน้ำเวทนา เหล่าสี่ร้อยนักรบ จบชีวิต ฟ้าลิขิต มิอาจฝืนยืนฟันฝ่า สิ้นเพียงร่างคงเหลือชื่อลือศรัทธา แผ่นดินข้า ยังไม่สิ้นถิ่นคน ดี